ก็สวัสดีนะครับ ยุคนี้เป็นยุคโควิด มารอบสาม การงานถดถอย ไม่มีจะกินจะใช้กันแล้วนะครับ ถ้ามารอบสี่รอบห้าสงสัยต้องขายหมดบ้านเนี่ย วันนี้ก็ขายไปครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ ของเก่าเนื่องจากหมดสภาพการซ่อมการใช้งานแล้ว ดีกว่าตั้งเป็นขยะอยู่ในบ้าน แต่ก็เหลือไว้ส่วนหนึ่งที่จะพอได้ใช้งานได้อยู่บ้างเป็นอะไรบ้าง เพราะตอนนี้มีผู้ช่วยมาก็ต้องเคลียร์พื้นที่ให้มันดูโล่งน่าอยู่ขึ้น อาจจะได้เศษตังค์มานิดหน่อย เผื่อได้ซื้อข้าวซื้ออะไรกินกัน ประทังชีวิตไปก่อน ก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อความอยู่รอด ก็สวัสดีครับ